กราบสบายดีสวัสดี พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้าพี่น้องจ้า เส้นนี่ล่ะจ้า แกงใส่ไก่บ้าน ใส่ผักจ้าพี่น้องเห็นไหม ใส่ผักอีตู่หอมหอมจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆเลยมื้อนี้ วุ้นเส้น แกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้า มาจ้าพี่น้องซดร้อนๆนำกัน ปาเสียงข่อย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย อืม นัวคัก ไก่ ต้มจนเปื่อย ไก่บ้านนะจ๊ะ พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า ว้าว ม้วนเส้น สายเส้นจ้ะ สูตรมาทางนี้ก่อน อืม อันนี้หอมแดง ใส่ผักกาดดอก อืม แซ่บๆนำกันจ้ะ ใส่ผักอีตู่หลายหลาย นะ เส้นเหนียวนุ่มดีค่ะ กินไก่ เนี่ย ไก่ไก่ ใส่หอมบักเขือพวง อืม แซ่บๆจ้ะ อากาศร้อนอบอ้าวจ้ะพี่น้องเอ้ย จนได้เปิดพัดลมอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ย บ่มีผักหยังเลยมื้อนี้ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆ อืม เสียงหยัง วุ้นเส้นอันนี้แซ่บแซ่บ มักกิน เส้นมันเหนียวนุ่มดี อืม คือว่าเสียงอิหยังเสียงนก เนื้อไก่จ้ะพี่น้อง มะเขือพวง กินไก่ก่อน ให้มันกระลูก หมดจาน แต่ยังบ่อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง เต็มจาน <laughs> กินจนหมดแต่ยังบ่อิ่มอยู่ ขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะกินร้อน มักมันหลังมันสิ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า